สำบายดีพี่น้อง
มึงเนี่ย <laughs> เคียงในแหม เคียงในก็ตับก็บ่ว่าเด้พี่น้อง อันนี้แหม อันคันแทนา 30 กีบนี่บ่ว่ามันตัวหนึ่งเลยตินี่ เบิ่งนี่
จุจิบัดนี้
เออ หลายก็หลายให้หลายขาดให้มาซะดอก หลายก็เนื้อพุ่นแหม มา มา ขมอดนอนหลับเลย
โอ้ อึดแล้ว
โอ้ ดอกสีย่างไปเอิ้นแล้ว เพราะว่ายังเอาไปเสียน ไปจกเอาเขาอยู่
<laughs> มีแต่คันแทนา
สิไปเอิ้นแต่หาหมู่กินนำต่อ มันกินผู้เดียวบ่หมดเด้นี่มัน
บ่อึดดอกผู้กิน
เบิ่ง ไว้ พี่น้อง เคียงในล้วนๆ เลยเนี่ย
ยังอีกอยู่เด้
ยังอีกอยู่เพีย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีแต่คันแทนาล้วนๆ ได้หลายกว่าซี้น
โอ้ย 2 โล
เพิ่นขายคันแทนาบ่ อู้น เสียงอยู่เฮียนเพิ่น เป็นพ่อแหลมมื้อ
ไหวบ่ผู้แขว แต่ว่าแขวพ่อแหลมเราแขวดีดี
โอ้ย แขวดีก็แขวหมู่เจ้าเพิ่นเด้อ ใหญ่
นี่เขาสิถือไปลวกทุกคน
บ่ บ่ ข้อยบ่กินดอก มันจะกินรส ยาก ยุ่งยาก สิมาลวก ป๊าด พี่น้อง แม่นเนื้อบ่ได้หน่อยเด้ เพิ่นละขายแต่คันแทนา 2 โลพุ้นเด้ อยู่นี่กันแม่นมีแต่เนื้อ เพิ่นละเอาแต่คันแทนาให้ คือเป็น
เออ
เหี้ย
สิกินจังได๋ล่ะบัดที่นี่เอา
มีแต่คันแท่หน้า ตับบนมีสำนีหนึ่งติ เออ ตับนี่พันหน่อยๆ
ตับ ตับ แม่งคือเต็มถ้วยละเฒ่า
เจ้าก็ยูมันลง นี่พี่น้อง
ถ้วยข่อยอยู่ไสละเฒ่า ถ้วยแก้วข่อย
ถ้วยก็อยู่ในหั่น หาเบิ่ง
ถ้วยโฟมเขาอยู่นี่มีบ่นะ ขออนุญาตซิม เป็นจังได๋ จาดบ่ เป็นจังได๋จาด
บ่จาดบ่
บ่จาดบ่
มาสั่น
นี่วะ บ่จาดบ่ติ
ยกทัพ ยกทัพงูเห่า ไปแล้ว ถือคนละไม้ละมือ ผู้หนึ่งก็ถือสาดละธงมาแล้ว
เขาแนมมาแต่ไกล ผู้นำหมู่บ้านเขาจะโทรไปแจ้งตำรวจ โอ้ ซุมนั้นไปเล่นไฮโลเลย
<laughs>
ขาพอดี
มีฮอดกระติบแม่
มีฮอดผู้ถือสาดเนาะ
โอ้ แม่นนี่แหละนี่ถือสาด หกสี่เอี่ยวตัวนี้
ถือมานำหยังไงล่ะบัดนี้
เออ ถือถงเลียดอีก สิกัดกินว่าคือถือถงเลียด
เต็งสูง เต็งสูง ผู้ใดอยาก
นี่พอของหวานข่อยจะเป็นได้ไหม ของหวานจะเป็นได้ไหม
หมากควาย
หมากควายนี่แหละ
กินหลายๆ ฮากออกแล้ว
เป็นขี้ฮากเลยเขาว่า กินหลายๆ เป็นขี้ฮากว่ะ
เคยกินบ่แบบ
บ่จักสาดผู้ใดบุ
สาด
บ่มีเจ้าของ เขามาแต่มื้อเช้าเขากองอยู่หั่นล่ะ อยู่ต้นไม้
โอ้ แสดงว่าใส่ยักเดียวพุ่นน่ะ จนว่าแมงมุมเฮ็ดอยู่แล้ว
ไอ้บักนึงบักเอียงบักกันเนื้อดำมันหวานเลย
อ้าย
ง่วง
พอพญาว่าเขาปกหยังละไว้นั่นปะนะนั่น
เจ้าตะเบิ่งเด้อบ่มีหยังดอก
<laughs>
เจ้าตะเบิ่งเด้อนี่จักหน่อยมันจะเอิ้นชื่อข่อยมึงจักข่อยเลย
เอิ้นวางได้
แม่น
เฮ้ย เอากิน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 
บักเหงาไปใส่เนาะคือบักเหงาเขาว่ามา
ไปนอนครับ
บ่อุ้มกันมานำ
เป็นนอน
เอาเข้าเข้าพี่เว้นเข้า
โอ้แต่ว่า
เขาได้เอามาอย่าง
แก้วดิแซ่บเป็นตะนายได้นี่
ไปหาผักกระเดาตัวนั้น
ไม่หนุ่ยไอ้คายแล้ว
อุ้ยไปเลยบ่มักไอ้คนตัวเลย
ไปแม่พี่เว้นไปซอยแล้วแม่
เอาป่วยอ่อน
เงียนทะเลทะเลอยู่พุ่นเพิ่นหาผักกระเดา
กูได้เอาเขียมานำ
แซ่บตัวขมอำลำพอดีพอดีบ่ได้ขมแรง
ย่านเขาตัวแม้ว่าแก้วแซ่บนะ
นี่แต่ว่าต้องเติมนี่เพื่อนนั่นยันบ่ไปเลย
ตะเบิ่งนี่แหลมนี่มาจม
จ้าบ่พอ
จาง
อีหลี
จางจะไผแล้วสิไปเอาแบ่งเลียนติ
ว่ามัน
อยู่นี่ก็มีเยอะแยะ
เออเยอะแยะปะนะ
ฟังเนี่ยแหลมวะ
ก็สิวางได้ว่าติ
เอ้ยเอาทีมงานจุ ทีมงานปอบ <laughs> ว่าเป็นจุทีมงานปอบ <laughs>
สุดเท่านั้น
ต้นบ่เอิ้นมันออกรถต้นบ่เอิ้นมันออกวะเพราะว่ารถมันเข้าห่มบ่ได้รถมันต้องจอดตากแดดอย่างเดียว ต้น
น้องเรานั่นบ่
ส่วนเขาห่มบ่เข้าเลย
นี่ค่ะที่เลี้ยวก็เลียนลงข้างทางนี่ก็ได้กกตาล
ต้อง ว่าซั่นเก็บพนักงานใจกะทิโอ้ยมาเถิด
เอาวิ
เอา
ให้ไปเอาแนวหนึ่งกับไปเอาแนวหนึ่งเบิ่งดู
ใจยังมา
เป็นตะซูนบ่เจ้าว่า
เสือขาวถึงได้เลย
ได้ฮอด
ใช่บ่ดำบ่แดงเนาะ
ไปเอาผักกระเดาได้ฮอดฟืนมาบัดนี้
เอาหากมันติ
แม่
ไปเอาผักกระเดาจังไดจะไปเอาหากมันมาพร้อม
นี่แล้วกินกับข้าวห้าง
กินกับจ้อยห่าง
บ่แม่นหากอดเด้อพ่อ
นี่เด้พ่อ แบกนี่
แบกนี่ตั้ง
แบกขอนนี่
มีของหวาน
เอาไปให้
ต้องหลอด
ต้องหลอด
เออ หลอดนี่เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สมัยเป็นเด็กน้อยเท่านั้น
เห็นกับตาแล้ว
นั่งลงประธานบัดเนี่ย
มา มา
อ้าว บ้านเพิ่นกินดอก มันเจ้าของเอาหมากมากินนะ เอา
หมากก็สิบ่เป็นติ บ่ขมเหมือนบ่
โอ้ย ประธานหยัง
ประธานบุง
เอานั่ง นั่ง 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 อ้ายนั่ง
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่งพญาหมอด
ทำไมมันอืดหลายเนาะ ผักกระเดาอืดหลาย
อ้าว
ว่าเขาเจ้าสิขาดมาหากินคน
เขาเจ้าลามติ โอ้ย
ไปยังอีก
เห็นมากระเดาอ่อนนั่น
นี่นะคุณนี่ มันต้นกระเดาบ่ล่ะ บ้านแม่นี่นะ
ได้หมากมาคือกันนะ
เนาะ กระนำ น้ำมันเป็นหมากเนาะ
แคนไม่ถึงงานเลย
เฮ้ย
พี่แกมาโหดโหดเหรอ
ฮะ
พริกไหม
เฮ้ย